สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
น้องพี่สวัสดีครับ ไอ้น้องเว้ยน่าเล่นไหม
อืม
เขาได้ป่ะ เจ้าหอย นวิโดนแล้วครับนวิโดนแล้วนั่งกินผมว่าใส่กำลังโดนแล้วครับ โอ้ยหนักลงไหมสัตว์วะ ครับก็สวัสดีเด้อนะครับสวัสดี FC ทุกท่านและก็ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของนักแม่นมั่วดำเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์เด้อพี่น้องขออยู่ดีแม่งผู้พ้องครับผม นะครับสำหรับวันนี้ก็มีนัดกับน้าสุธาและก็นาวิทเด้อพี่น้องนะครับตอนนี้ ผมอยู่บางปลาเนาะ นะครับพอดีเมื่อกี้ตอนเช้ามืดผมไปตีผึ้งมาก่อนนะครับตีผึ้งอยู่แถว ของงูเหลือมนะครับพอดีน้าบอมโทรมาบอกว่าเจอ ผึ้งหลวงนะครับรังหนึ่งนะครับแล้วก็ ปักหมุดไว้ให้ผมแล้วผมก็ไปตีเนาะนะครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับสำหรับนาบอมนะครับผม ที่แจ้งพิกัดผึ้งหลวงเนาะพอได้กินได้อยากข้างบ่ใหญ่ไม่ได้หรอกครับนะครับตัวนี้ มากับเจ้ามังกรดำเหมือนเดิมนะครับ สียางเปลี่ยนไปนะครับผม <laughs> นะครับเป็น ยาง15รู6เด้อพี่น้องนะครับของน้าออย นะครับช่างออยอลูมิเนียมนะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็น FC ผมนะครับแล้วก็ส่งกำลังแรงใจมาให้เนาะนะครับเป็นยางนะก็ อุปกรณ์ชุดยางนะครับแล้วก็ แนวดีดนะครับแนวดีด <laughs> นะครับผมสำหรับช่างออยขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขออยู่ดีเมี่ยงหลวงปู่คุ้มครองครับบ่ว่าสิเป็นหยังส่งมาให้ผมก็ดีใจเบิดพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิ ยางหนึ่งสองยางหรือว่าห้อนสองก้อนผมก็ดีใจเบิดครับผมขอบคุณหลายๆนะครับผมสำหรับช่างออยนะครับเพื่อนก็ รับงานเกี่ยวกับอลูมิเนียมเด้อติดฝ้านะครับติดกระจกติดฝ้านะครับอยู่แถวๆกำแพงเอียงก่อนผมเดี๋ยวผมจะขึ้นบอกไว้ให้นะครับขึ้นรายละเอียดไว้ให้เนาะนะครับผมสำหรับเพิ่นเฮ็ดอย่างแน่เนาะนะครับท่านผู้ใดอยู่ใกล้นะอยู่ละแวกนั้นก็เข้าไปอุดหนุนเข้าไปอาศัยบริการเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับช่างออยอลูมิเนียมนะครับสำหรับเบอร์โทรก็ขึ้นให้อยู่ ตามนี้เลยนะครับผม เอาไปลุ้นไปติดตามกันว่า ยางหน้าออยจะหมานไหมนะครับขอนอกใจไปสิบอีกหนึ่งวันครับผมไป บินเอียงขึ้นอยู่ในคุณเป็นนะ ช่อนใหญ่ครับ โดนหรือเปล่า ไม่โดน ช่อนใหญ่ นี่ใส่แต้มแรกมาแล้วครับผม นี่ โอ้เข้าสวยเข้าหัวเลยครับ แจ้ว แต้มแรกครับผม ไปนำกันแต่ปลาซ่อนนี่บ่มือนี่ <laughs> ขาดเนาะ มา แต้มที่สองครับ โอ้พอแต่ปลาช่อนครับน้ำใสใสไหมนี่ แต้มที่สอง แต้มที่สองครับแก้ว เหมือนเป็นปลาช่อนใส่ปอกนะครับนะ ใส่ปอกแป๊ก เก็บให้เรียบ ติดมา <laughs> ใส่ปอกกับ เรียบร้อย <laughs> ปลาอะไรครับ ตัวใหญ่ด้วยดิ ไม่โดนหรือเปล่า โดนหรือเปล่า ปลาอะไรไม่รู้ครับ เห็นแต่ขาวๆทำไมมันเหมือนโดนพี่น้องโดน ไปแล้ว เห็นแต่ขาวๆอ๋อ มีอย่างเนาะบานเนาะ เลื่อนย้อนบ่ เลื่อนย้อนบ่ เอา ไปพันนี่ เว้ยพันอย่างงี้ ไปแล้วไปแล้ว แล้วปลานิ่นผมว่าปลานิ่นแหละ เอาปลายังคือแห้งแท้ โอ้มาอย่างขาวๆดินี่ ตัวใหญ่อยู่ดิครับนี่น่าจะเป็นโลแล้วปลานิ่น ปลานิ่นน่าจะเป็นโลครับ ปลานิ่นบ่วะ โอ้วานปลานิ่นเด่น เอาขึ้นหนักแท้ โอ้หนักหนักหนักครับ ปลานิ่นไปอย่างเหลียวบ่เห็น โอ้ปลานิ่นครับปลานิ่นเดี๋ยวลงไปข้างล่าง โอ้หนักหนักหนักไม่รู้ถึงไส เบิ้งโอ้คนตกน้ำ โอ้ตัวบักใหญ่โอ้เกือบบ่ถือ โอ้ถือท้องหน่อยเดียวครับ ลูกดอกมันจะดอกจะตกโอ้ตัวใหญ่เลย โอ้อ้วนตับ โอ้โหได้เรื่อง โอ้บานแล้วบานแล้วประคอกันได้ตัวบักใหญ่นี่ครับ เบิ่งกันอยู่นะปลาปลานิน ปลานินกระทุ่มแพ้วครับ ปลาใหญ่เลยว่ะ นี่ครับผม นี่ครับพี่น้อง โอ้ปลานินตัวนี้ใหญ่ไง นี่ครับ โอ้ยังแห้งเลยปลานินเลย <laughs> ปลา โอ้สุดยอด โอ้ยังไงเลยครับ แก้ว แต้มที่เท่าไหร่ล่ะปุ๊แต้มที่4ที่5นี่แหละผมจำไม่ได้แก้วนั่นครับสุดยอด โอ้ยอย่างน่าออยนี่สุดยอดเลยครับเด้อนะครับมาพบกับนาวิทย์กับไอ้สุดท้ายแล้วนาสุดท้ายสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นาวิทย์สวัสดีครับเอานะครับพอๆกันแล้วครับมากินข้าวกันก่อนนะครับเดี๋ยว กินข้าวกินน้ำกันเสร็จแล้วเดี๋ยวไปลุยไหมนะครับมานาวิทย์ก็ได้ปลานิลมาตัวนึงแล้วเนาะแต่นาสุดท้าย
แห้ว
<laughs> ไอ้ตัวต้นบอกว่าได้
เว้าเว้าเบาๆก็เจ็บ
เอากินข้าวก่อนแล้วไปลุยต่อเดี๋ยว15%ครับติดตามครับผมไป
ชั่ว เขาเที่ยง
เอาก่อนเอายังก่อนนี่รีวิวไป
ฮะ
ครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวไอ้ กาพ่นควัน
ของแท้
หาแต่แนวเล่นดิ เอา ยังกันได้ เดี๋ยวแล้ว
มั่วคือว่า
ไอ้น้องเว้ยแนวเล่นไปผม โอ้จิ้มจิ้มจิ้ม
เอาน้ำแดงที่คืนนะครับ
เออลืมจิ้ม
ลืมจิ้มลืมข้าว
โอ้เขาทาว่ะเนาะ เนี่ย
คนไปแต่ไกลอันนี้แล้วมันได้กิน
โอ้เขาทาไว้แนวเรียนไหม
น้ำแดง
ทา โอ้ คุณกับเมาพ่อคุณ โอ้น้ำมันสวย โอ้เนี่ยเหรียญไม่ผมดี โอ้ขอท้าด้วยนะ ไปดูเพื่อนอะ โอ้เกินไปแล้ว
อ๋อน้ำหวาน
โอ้เนี่ยเหรียญในผมคือขอท้าเหรอ ไม่ต้องย่านมันใหม่ทงแบบเนาะ
แม่นครับ
ว่าน่ะว่าน่ะ โอ้มา ว่าน่ะว่าน่ะเท่าไหร่ เออเขาท่าว่ะ เรียนก็มัน
โอ้หัวหน้างามขนาด
งามดีดิเอาเป่าเป่าเป่าลองของใหม่
อืม
ลองของใหม่
อืม
เออเขาท่าว่ะ เฮ้ยเขาท่าเขาท่า
อื
นี่เอานี่นี่
ม
เอา
อยู่เลยเหรอ
อยู่เลย
อยู่เลยเนี่ย
นี่นี่นี่ โอ้เขาท่าเนาะมันใส่ง่ายเว้ย
อืม
เขาเอาเฟี้ยงยุ่มยุ่มยุ่มยันใส่แล้วเลยเนาะห้างหนึ่งเนาะโอ
มันก็ยัง้ติดอยู่นี่แหละนะ
แม่นแม่นแจ๋วแจ๋วโอเคครับ
เนี่ย
เดี๋ยวถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้เด้อนี่เด้อ ในTikTok นะครับใน TikTok เข้ามาอุดหนุนได้เด้อพี่น้อง
เอาเฮ็ดขายดินี่
ครับ ถ้าก็ถือว่าเป็น ส่งกำลังใจให้นักแม่นมั่วอีกทางครับ เนาะใน TikTok ช่อง
รีวิวอ่ะ
แม่บ้านผมนี่ตายเลยเนาะ
เอาไปอูดหนูบนนี้ครับ
เออได้อยู่เนาะโอ้ยน่ากินดีเอ้ย
โอ้เขาทาว่ะ ใช้ง่ายใช้ง่ายโอเคสุดยอด ใส่ละอันนั้นน่าที่ไหนเอาไปใส่ในถังน้ำหนัก ไม่ยังน่ะ ก็โยงกัน พอแล้ว โอ้โหมันอยู่กับหนามครับ เอาวันนี้ก่อน โอ้ย ก็ลำบากหน่อยแล้ว โอ้ อยู่กับหนาม โอ้เนี่ยครับ ไอ้เจ้าหอยโข่ง นี่โอ้น้ำหวานเต็มไปอ่ะ นี่ ฮ่าฮ่า ไป พอได้กินพอได้ทาน เนี่ยแบบเนี้ย ห้ามบ่ต้องย่าน ห้ามบ่ต้องย่านไหม นี่ไม่ต้องไปไหมบ่ย่านไหมไอ้ ทงไม้ท่านี่ นี่สะดวกสบายโอ้โหขอทา สะดวกสบาย แจ๋ว เอานวิทย์โดนแล้วครับนวิทย์โดนแล้ว เดี๋ยว ไปยังน่ะ นวิทย์โดนแล้วนวิทย์โดนแล้ว นวิทย์โดนแล้วไปยัง ปลาแรดบ่ ไงบ่ เฮ้ย โอ้นั่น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  โอ้ถือดีอยู่ถือดีอยู่ โอ้ย โอ้ยมานั่งน้ำนวิทย์นี่มากนี่
นั่นน่ะนางฟังหันด้วยครับ
เออ นั่ง
ปลาโดมันไปมาไปมาอยู่ตัวบักง่าย
โอ้ นี่ครับนั่นนี่บ่นั่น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 จงปลายมือผมเห็นมัน เดี๋ยว นี่ครับใส่กำลังกินผมว่าใส่กำลังซ้ำนี่เนาะกำลังกินเนาะ หันน้อยไรก็เป็นกินหันง่ายไรกะ ผสมมันอ่ะ <laughs> เอาโอเคครับรุ่นกันต่อนี่ ปลาเร็ด วินาทีสุดท้ายดูแล้วครับ โอ้ยข้าคุยกันอยู่ยังอยู่ยืนบ่ ยายลังไว้ได้บ่ต้องสูดังไว้ซื้อ อุ้ยละอยู่ยืนบ่ โอ้น่ะระวังเด้อ ระวัง ระวังมันเป๊ะลงไปนะ แมน โอ้ยหนักขึ้นลงไปสัตว์วะ <laughs> หนักขึ้นมาพี่โอ้ย ที่แบบมันลงทางนะครับผมบัดที่นี่ เดี๋ยวปิดคลิปกัน ที่หมายเลยนะครับตอนนี้เราอยู่สะพานไผ่ขวางเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมนวิทย์ก็มีธุระก็ กลับก่อนเลยนะครับผมนวิทย์ก็กลับไปก่อนแล้วนะครับทีนี้ผมกับน้าสุธาเลยมานั่งพักอยู่สะพานไผ่ขวางเด้อนะครับ สำหรับวันนี้ก็ทีแรกผมก็ไปตีผึ้งอยู่นู่นเนื้อหนองงูเหลือมนะครับแล้วก็ ย้อนกลับมาทางไอ้กระทุ่มแพ้วนะครับไปได้ปลาอยู่กระทุ่มแพ้วพี่น้องนะครับโอ้ไปยิงเอาปลานิ่นโอ้ลองดีครับแต่ว่าแห่งเบิ้นที่เป็นแบบลองมาลึกๆขาวๆนะครับโอ้ยมันแต่ว่าไอ้
ปลานิล
ปลานิ่นน่ะหลายครับแต่ว่าแห่งมันบ่ได้ขึ้นสูงมันล่องครับ
ลึก
เห็นขาวๆโอ้ยช่วยจะยิ่งได้แต่ละตัวใจจะขาดครับสุดท้ายก็ได้หลายตัวเด้อแล้วก็มาได้ยวน กระทุ่มแพ้วครับ กระทุ่มแพ้วแล้วก็มาได้อยู่ไอ้เอียงเกาะไอ้เอียงเกาะหน้าของเขายิงเมื่อกี้ไหม อยู่ใส่ปะ
มันยังอัน
จระเข้ตาย
เออจระเข้ตาย
ได้ นาวิทย์ก็ยิงปลานิ่นได้อยู่จระเข้ตายมันเข้าไปได้ก่อไฟได้ได้บุครับผม
เขาเล่นเข้าล่ะข้างในหนอได้กันนะ
ได้ทั้งปลานิ่นทั้งปลาแรดที่ในก่อไฟนะครับที่นี่
ชโดขาด
ชะเด แต่สุดท้ายยิงกระโดดขาดครับโอ้เสียดาย
ไม่นี่ประมาณครับไม่นี่
<laughs> ประมาณนี้ตัวหาตัว
เหรอ
อ่ะโอเคนะครับผม นี่พี่น้องนะครับ โอ้เขาทาเด้อผมมักหลายแห้งแล้วอัน
บ่เป็นการน้ำร้อนนะครับ
แนวพ่นควันครับนี่เอา
คือยังติด
อ๋อบ่
อ๋อขี้เถ้าขี้เถ้า
กี่เท่า
ขี้เถ้า
นะครับโอ้เขาทาเด้อผมมักหลาย
ใส่เฟืองไปน้อยเดียวครับ ใส่ฟางใส่ฟางเนาะแม่นเฟืองเนาะ
โอ้ตา ฟางก็ได้เอียงก็ได้เศษหญ้าจังซี่ก็ได้เนี่ยจุดๆแล้วก็ยัดใส่โอ้เขาตาครับ
ฟาง <laughs> กัน
แล้ว
ไฟไหม้ลามป่าลามอะไรนะครับอยู่ในนี้ไม่ต้องกลัวไฟไหม้
แก้ว เนี่ยผมเอาอันนี้มา
ออกแต่ควัน
อันนี้บ่มีเด้อผมมาใส่เอา
ไม่
โอ้เขาตา
ติดเปลวไฟเนาะแม่นบ่มีแต่ควันออก
แม่นน่ะ มีแต่ควันออกก็ซื้อบ่ต้องย่านไฟล่ามทุ่งแจ๋วเลยครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมทิ้งพิกัดมาให้เด้อบ่ได้อยากได้ครับนี่ โอ้ยแจ๋วแต่ถือแผงสีกระจายเลยจวด
เอาเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเอาไปเฮ็ดหยัง
เอาไป พ่นควันใส่ผึ้งครับนี่ใส่รังผึ้งเอามิม
เอามิมเอา ผึ้ง
เอาผึ้งนะแต่ว่าผึ้งหลวงบ่ค่อยแนะนำมาได้
ใช้ได้ ไรยุ่งเลยบ่
ได้
<laughs>
<laughs> อ่ะ ฝากไว้นำกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เขาไปอุดหนุนได้
ซื้อที่ไหนล่ะ
ใน Shopee นะครับใน TikTok นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับอุดหนุนเขามาอุดหนุนสายมัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับถือว่าเป็นการสนับสนุน
ครับผม ครับ
อยู่กินอินดี้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ โอเคนะครับฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่ยังมากมายนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เก่าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับผมสำหรับป่าเดี๋ยว กลับบ้านเดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งเด้อตอนนี้มันบ่สะดวกครับมันสิ5 โมงแล้วก็จะได้แยกย้ายนะครับของนายสุธาเดี๋ยวผมสิถ่ายรูปให้เบิ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมคณะสุธาขอลาไปก่อน
ครับผม
พบกันคลิปหน้าขอบคุณสวัสดีครับ น้าเลี้ยวสาย น้าเลี้ยวสาย เลี้ยวนี่ อ๋อเดี๋ยวผมเลี้ยวนี่ฟังกันที่ไหนครับผม
สวัสดีครับผม
ครับ ไปแล้วครับคนละทาง ผมจะไปทางนี้ <laughs> นู่นไปแล้วนาสุธาไปแล้ว